มัยนี้ของแพงทุกอย่างแต่รายได้กลับไม่เพิ่มขึ้น การคิดจะลงทุนอะไรสักอย่างต้องคำนึงถึงปัจจัยหลายอย่าง และคนส่วนใหญ่บอกว่าการหาเงินลงทุนตอนนี้ก็ยากมากด้วย เงินเก็บที่มีบางทีก็น้อยนิดไม่อยากเอาไปเสี่ยงลงทุน ถ้าผิดพลาดขึ้นมาจะได้ไม่คุ้มเสีย แต่ลึกๆแล้วไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์ยังเชื่อว่าคนอีกจำนวนไม่น้อยก็อยากจะมีอาชีพ อยากมีรายได้เพิ่ม ลองมาดูกันว่า ถ้าเราอยากจะเปิดร้าน โดยใช้งบไม่เกิน 1,000 บาท จะมีอะไรให้เราเริ่มต้นได้บ้าง แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าเมื่อเราเริ่มต้นทุนน้อย อุปกรณ์ที่ใช้ก็ควรจะเป็นของที่มีอยู่แล้ว ไม่ต้องซื้อเพิ่ม รวมถึงในเรื่องของทำเลที่ขอเน้นพื้นที่ง่ายๆ ไม่ต้องเสียค่าเช่า มีเงิน 1,000 เปิดร้านอะไรได้บ้าง ในภาวะเงินเฟ้อ เงิน 1,000 สมัยนี้ถือว่าน้อยมาก แต่ในความเป็นจริงมีอีกหลายอาชีพที่ลงทุนไม่เกิน 1,000 บาท ก็สามารถสร้างรายได้ที่ดีคืนกลับมา เพียงแต่เงินทุนน้อยก็ต้องอาศัยทักษะความขยันมากเป็นพิเศษ และต้องไม่ลืมว่าข้อดีของยุคนี้คือการตลาดออนไลน์ ที่ใครรู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ อาจจะช่วยให้ร้านเล็กๆ เงินทุนน้อยๆของเราเป็นที่รู้จักได้อย่างรวดเร็วขึ้นด้วย ลองไปดูกันว่ามีเงินแค่ 1,000 บาท จะเปิดร้านขายอะไรได้บ้าง 1. ขายหมูปิ้งลูกชิ้นทอด น่าจะเป็นการเปิดร้านที่ง่ายและคนนึกถึงมากที่สุด เงินทุนแค่ 1,000 ก็เริ่มต้นแบบเล็กๆ ได้หลักๆ คือจ่ายไปกับค่าวัตถุดิบ ส่วนอุปกรณ์ก็เน้นหาของที่มีอยู่ในครัวไม่ต้องซื้อเพิ่ม และควรฝึกทำน้ำจิ้มให้อร่อยๆ ไม่ต้องไปเปิดที่ไหนไกล เริ่มจากหน้าบ้านของตนเอง ลองเช็คลูกค้าดูก่อน หากพอมีทุนเพิ่ม ก็ลองไปตั้งโต๊ะขายในตลาดนัด เริ่มต้นจากง่ายๆ แต่ขยันให้มาก โอกาสรวยก็เป็นไปได้ หรือถ้ามีหัวธุรกิจสักหน่อยจะลองพัฒนาให้กลายเป็นแฟรนไชส์ในอนาคตก็น่าสนใจเช่นกัน 2. ขายเฟรนช์ฟราย อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเน้นง่ายๆ เช่น โต๊ะพับได้ 1 ตัว เก้าอี้ 1 ตัว วัตถุดิบหลักคือเฟรนช์ฟรายพร้อมทอด 1 ถุงใหญ่ๆ รวมกับผงปรุงรสอย่างปาปริก้า ชีส หรือเกลือ แล้วก็เตาแก๊สปิกนิก ตะแกรงสำหรับตักเฟรนช์ฟราย ถุงพลาสติกสำหรับใส่เฟรนช์ฟราย อุปกรณ์และวัตถุดิบเบื้องต้นเหล่านี้ ลงทุนไม่น่าจะเกิน 1,000 บาท เริ่มจากร้านเล็กๆ ขายหน้าบ้านของตนเอง พอมีทุนค่อยขยับขยายไปเช่าพื้นที่ในตลาดนัด หรือทำเลอื่นที่มีคนพลุกพล่านมากกว่านี้ ราคาขายส่วนใหญ่ชุดละ 20 บาท ใน 1 วันก็พอจะทำให้มีรายได้เสริมพอสมควร 3. ขายงานแฮนด์เมด ธุรกิจที่สงวนไว้สำหรับคนที่มีความสามารถ มีไอเดียด้านศิลปะ ไม่จำเป็นต้องไปลงทุนซื้ออะไรเพิ่ม อาศัยใช้ฝีมือของตนเองที่มี ทำสินค้าขาย เช่น กระถางต้นไม้ DIY กรอบรูปจากวัสดุเหลือใช้ ตุ๊กตาจากเศษผ้าเป็นต้น ยิ่งปัจจุบันแพลตฟอร์มออนไลน์มีประโยชน์อย่างมาก อาจจะทำให้เรามีรายได้จากการขายมากกว่าที่คิด 4. ขายหมูสเต๊ะแม้ว่าจะดูเป็นอาชีพที่ใช้ต้นทุนสูงแต่ถ้าเรามีเงิน 1,000 ก็เริ่มจากน้อยๆไม่ต้องซื้อวัสดุอุปกรณ์อะไรเพิ่มเอาที่มีอยู่มาใช้งานหลักๆคือเตาปิ้งเนื้อหมูกะทิผงกะหรี่แตงกวาพริกถั่วลิสงเบื้องต้นประมาณ 1,000 บาทอาจจะเกินไปบ้างเล็กน้อยราคาขายของหมูสเต๊ะมักขายเป็นชุดชุดละ 30-35 บาทกำไรโดยเฉลี่ยประมาณ 50% จากยอดขายขึ้นอยู่กับทำเลและความอร่อยเป็นสำคัญ 5. กะเพราห่อถ้าเรามีหน้าบ้านอยู่ในชุมชนใกล้โรงเรียนใกล้ตลาดลองมาขายกะเพราห่อที่มั่นใจว่าขายได้ดีแน่อุปกรณ์ใช้จากที่เรามีเป็นหลักเช่นเตาแก๊สโต๊ะเครื่องปรุงต่างๆที่ต้องใช้หลักๆก็คือเนื้อหมูพริกกระดาษสำหรับห่อถ้ามีเงิน 1,000 อาจจะได้วัตถุดิบไม่มากการขายช่วงแรกก็อาจจะเป็นแค่การลองตลาดว่าจะขายดีแค่ไหนเมื่อเริ่มขายดีมีทุนมากขึ้นก็ค่อยสต็อกวัตถุดิบให้ได้มากขึ้นและอาจจะขยายร้านให้ใหญ่ขึ้นเพิ่มบริการ Delivery เข้าไปจะทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วย 6. ขายสินค้ามือสองสำหรับใครที่มีทุนน้อยแต่มีทำเลดีอาจจะลองเริ่มต้นจากการขายสินค้ามือสองที่ไม่ต้องไปหามาจากที่ไหนเอาสิ่งที่เรามีอยู่มาขายเช่นเสื้อผ้ารองเท้าของเล่นหนังสือกระเป๋าสินค้าเหล่านี้ถ้าอยู่ในสภาพดีหรือเป็นสินค้าที่ยังใช้งานได้ดีขายในราคาถูกลงก็ต้องมีคนสนใจยิ่งยุคนี้คนส่วนใหญ่ต้องการประหยัดถ้าเราขายได้มีเงินทุนสูงมากขึ้นก็อาจจะขยับขยายไปหาสินค้ามาจากแหล่งอื่นๆมาขายเพิ่มเติมได้ 7. ร้านข้าวไข่เจียว นอกจากกะเพราหมูสุดฮิตไม่แพ้กันก็คือข้าวไข่เจียว มีเงินทุน 1,000 บาทเปิดร้านได้แน่ ตั้งโต๊ะตัวเดียวอุปกรณ์เอาจากที่เรามี วัตถุดิบหลักก็คือไข่แผงละประมาณ 100-105 บาท เบอร์ 2 และเบอร์ 3 รวมกับวัตถุดิบอื่นๆ เช่น หอมกระเทียมหรือวัตถุดิบต่างๆที่นำมาใส่กับไข่เจียว ขายกล่องละ 25-30 บาท น่าจะขายได้ดีมีกำไรได้ไม่ยาก 8. ขายแซนด์วิช ถ้าเรามีเงิน 1,000 เราอาจจะเปิดร้านขายแซนด์วิชง่ายๆ ไม่ต้องมีวัตถุดิบให้ยุ่งยาก เป็นแซนด์วิชพื้นฐาน ทำไม่ยุ่งยาก ขายไม่ต้องแพง ชิ้นละประมาณ 20-25 บาท ในยุคนี้คนส่วนใหญ่เน้นสินค้าราคาถูก กินอิ่มท้อง ถ้ามีทำเลที่ดีก็สามารถขายได้แน่ และเมื่อมีทุนมากขึ้นอาจจะพัฒนาเมนูให้น่าสนใจมากขึ้น หรือจะทำขายช่องทางออนไลน์ร่วมด้วยก็ได้ 9. ขายหน้ากากอนามัย แม้ภาครัฐจะออกมาตรการผ่อนคลายเรื่องหน้ากากอนามัย แต่ดูเหมือนว่าคนไทยส่วนใหญ่ยังคงต้องใช้หน้ากากอนามัยต่อไปอีกนาน ราคาขายหน้ากากอนามัยผ่านช่องทางออนไลน์ห่อละประมาณ 10 บาท ถ้าเรามีทุนน้อยก็สั่งมาในจำนวนน้อย ตั้งโต๊ะตัวเดียวก็เปิดร้านได้ แม้จะดูไม่น่าสนใจนัก เพราะมีสินค้าน้อย แต่ถ้าเราเริ่มขายได้และมีเงินทุนมากขึ้น ก็อาจจะค่อยหาสินค้าอื่นมาเพิ่ม เพื่อให้ขายได้ดียิ่งขึ้น 10. ร้านกาแฟโอวัลติน ขนมปังปิ้ง มีเงิน 1,000 ก็เปิดร้านกาแฟเล็กๆได้ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมาก แค่กระติกน้ำร้อน และกาแฟสำเร็จรูป โอวัลตินแบบซอง ส่วนขนมปังปิ้ง ถ้าไม่มีเครื่องปิ้ง ก็เริ่มจากใช้เตาถ่าน อาจจะเป็นร้านที่ดูไม่ได้ดึงดูดลูกค้า แต่ก็เป็นร้านที่มีสินค้าง่ายๆ ขึ้นอยู่กับทำเลและไอเดียในการขาย อาจจะเพิ่มเมนูง่ายๆ อย่างไข่ลวกเข้าไป ก็จะทำให้น่าสนใจมากขึ้น สามารถสร้างรายได้เพิ่ม และถ้ามีทุนมากขึ้นก็อาจจะพัฒนาร้านให้ดียิ่งขึ้นได้ เงินลงทุนที่มีเพียงแค่ 1,000 อาจจะดูไม่มาก แต่คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่บางคนเขาเริ่มต้นจากไม่มีเงินติดตัวสักบาทด้วยซ้ำไป สิ่งสำคัญคือทัศนคติและมุมมองแง่บวกที่เราต้องเปลี่ยนแรงกดดันให้เป็นพลัง ขยันทุ่มเท แล้วสักวันสิ่งที่เราทำอาจจะผลิตดอกออกผลกลายเป็นธุรกิจที่เติบโตมากขึ้น